โอเคพร้อม
เจอแล้วครู It is in front of the police station.
อืม <laughs> ได้ดีกูต้องโซโล่ผ่านได้ดีวะ
วันนี้วัน ไม่มีคนเล่นมุกกย15กับเราจริงๆเหรอเป็นมุกยุงไม่กาดที่เล่นได้ปีละครั้งเองนะไม่มีใครจะเล่นกับเราจริงๆเหรอมุกกย15น่ะ
ไม่ ไม่มีอ่ะ กุญแจส้มเจอแล้ว โต้ถอยไปกูจะไขกุญแจส้ม
ครูครับ ครู
กุญแจสีส้ม
ครูครับไปทำมันเสาร์อะครู
สีฟ้าผมเขาอยู่ชั้นล่าง โต๊ะเอฟเคอ่ะไม่พูดกับกูหน่อยเหรอ
เขาก็บอกว่าให้ทำวันเสาร์ยังจะไปถามเขาอีก
อืม ดาแม่งโคตรมืดเลยเวน
โอ้ยครูของแม่ It is near the bank.
กรรมห้องนี้ไม่มีของ เชี่ยเสียงอะไรวะ กุญแจสีแดง ปากกาแม่งโคตร
เสร็จแล้วครู
โต้มันเงียบจังอะไม่พูดกับกูหน่อยเหรอ กับทางเชื่อม แต่ต้องการระเบิดหาระเบิดก่อนนะ กุญแจสีเหลืองเก็บไว้ หาท่อไม่เจออีกแยะท่ออยู่ไหนวะ
ฮะ
หาท่อไม่เจอท่อไปปะ
กูไม่รู้กูไม่รู้ผมไม่รู้
ถ้าเติม
ผมไม่รู้ มันคุ้นนะคำนั้น
เราสอนเสร็จแล้วทำให้สี่เลยครู
กูไม่กล้าตัวหาไปโดนหน้ามึง
ผ่านไป 7 นาทีแล้ว
ผมทำภาษาก็ได้ครู
ระเบิดกูยังไม่ได้สักลูกเลยไอ้เหี้ย ใจม่วงเฮ้ย กูพูดจริงๆนะกูหาท่อไม่เจอ
ส่งหน้า
กูเล่นมันหนึ่งอย่างด่าไม่อย่างมืดอ่ะ กูว่าต้องเปิดแสงสุดแบบ หาท่อหาท่อไม่เจอ
โอ้โหเราท่องสี่คำเลยครู
หาท่อไม่เจอท่ออยู่ไหนวะ ตรงนี้ไม่มี
ไอ้นี่มันใครวะ
ไข่อะไร
น้องเตอร์
เฮ้ยกูพูดจริงนะหาท่อไม่เจอท่ออยู่ไหนวะ จะแต่กุญแจเหลือง เจอกุญแจม่วงแม่งซ่อนอยู่หลังแทงน้ำมัน ติดนี่กู เนาะเด็กใครเป็นอะไรอ่ะ
สามารถเห็นได้ด้วยเหรอว่าเราเล่นอะไรอยู่
คืออะไร
ไอ้ชอบดูจากในรถ
ชิบหายแล้ว5 นาทีสุดท้ายหน้าจอมืดแล้วก็อาการกูเริ่มไม่ค่อยดีแล้วว่ะ
ทำไมอ่ะ
หน้าจอเริ่มมืด
มันเป็นยังไง
หน้ามืดตามัวคล้ายจะเป็นลม ไขควง
ตายแล้ว
ใกล้แล้วโต้กูใก
ลา
ล้แล้วอาการกูใกล้ กูเริ่มหน้าจอกูเริ่มซีดแล้วโต้
ครูท่องสองคลิปเลยครู
ไม่นะ
หน้าจอกูเริ่มซีดแล้ว
มันจะเห็นหน้า หน้าตอบที่
บ๊ายบาย
หน้ามืดหน้าจอมืดลงอ่ะ
ไม่เห็นตัวนะ มันถือ TNT อยู่
ระเบิด
เร็ว เสร็จแล้ว
เออวางไว้ก่อน ท่อ is pipe ท่อปั๊มอยู่ไหน กำ
เดี๋ยวก็สบายโรงเรียน
สาบานเกี่ยวอะไรกัน
เสียงดังมาก
รู้อะไร รู้หรอกชารู้
เฮ้ยเชี่ย แม่งอยู่ใกล้ๆไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยฮะ กูต้องหา
มุกไม่ใช่ชารู้มุก
เจอระเบิดลูกแรก เพิ่งจะเจอ
แล้วก็มารอดูเกมแล้วครูก็จะบอกว่าเกมแบบนี้ผ่าน ผ่านไหมวะ
หน้ามืดหนูหน้าจอใกล้ใกล้ละเริ่มซีดเรื่อยๆ
ไม่ใช่จะชนะ
ใกล้ตายไอ้สัส ระเบิดกูเพิ่งได้แค่ลูกเดียวเองอะ
แซดเลย
เจอท่อแล้ว เจอท่อแล้วตบ
ลงเลย
ตบ แตกหนึ่งสวยพี่สวย ได้ท่อมาแล้วโต๊ะ กูต้องเคลียร์ข้างในเขาวงกตอ่ะมันมีสองตัว
คิดว่าจะผ่าน
ขวางทางอีเวนออกไป
หายแล้ว
หากุญแจทองหาทางออกไม่เจอ สองนาทีสุดท้าย
ลงไปไม่ใช่ ใช่ใช่ โอ้เดินเข้าไปแค่เข้าแบบไม่มี
เขา เจอระเบิด
แค่ลงไปแค่ ได้อย่างนี้แหละ
กุญแจเขียว สวย เชี่ย
เจ๋งเหี้ยเลย
เสร็จเกมกูไง โอ้หน้ากูไม่เริ่มซีเรื่อยๆโอ้โห หน้าจอกูเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะ
เนี่ยเป็นเงินศึกษาชาชูชาชูยามงยาม
<laughs> หนึ่งนาทีสุดท้ายกูต้องวางระเบิด
ระเบิดเวลา
ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ละ อีกลูกนึงอยู่ข้างในของมงกต
แต่ตอนพบกับ
อาการไม่โอ้ยเฮ้ยรู้สึกโต้รู้สุดท้ายแล้วกูอาจจะผ่านก็ได้นะเว้ย
เออ
สวยแม่งเปิดแล้วกูจะตายแล้ว อยู่ไหนวะน้องงอก หน้ากูเริ่มซีเรื่อยๆแล้ววะ อยู่ไหนวะทางออกอยู่ไหนวะ เชี่ย เฮ้ยเจอแล้วสู่แสงสว่าง ผ่านละไอ้เหี้ยกว่าจะผ่าน
อยากจะเดินไปฆ่ากัน
มันจ้าซะเหลือเกิน
อยากรู้ว่าปิกกี้ที่ไล่แกหน้าตาเป็นยังไงวะ
มัน มึงต้องรอนั้นเองเว้ยมันถึงจะได้รู้เอง
กูไม่อยากเล่นปิกกี้แล้ว
มันต้องมีท่อไอ้ ตบไม่งตบไป นะกูให้มันดู cutscene เปิดกล้องให้ ขอวิดีโอ ขอวิดีโอหน่อยจัดไป นี่เว้ย cutscene
อะไรวะ ก็คืออะไรอ่ะ
ดูให้ดีสิ
คือตัวอะไรวะ
ตัวใหม่ มันตัวรับเว้ย ตัวร้ายของเรื่อง
มันเหมือนคนเลยอ่ะ
มันแบบมันเหมือนเป็นตัวร้ายของภาคสองอ่ะ
มันเหมือนคนเลยอ่ะ
ใช่เป็นคนไง อ๋อจริง
มันเหมือนคนแบบนี้
ๆตัวนี้คือเขาก็ยังไม่รู้ชื่อว่าเขาชื่อว่าอะไรเนี่ย
ใช่ปะ มันจะเป็นเสียงว่าเอสปาซิโต
แต่กู เฮ้ยเขาไม่ถึงฟรีเหรอวะไอ้เหี้ย โอ้ ชิต
มัน กูได้ยินแต่เสียงเพลงมันแซดปะ
ก็เสียงเพลงมันดังอ่ะเอ๊ะทำไงได้วะ
มันติดเชื้อปะ
ฮะ
มันติดเชื้อใช่ไหม
เออต้องดูเว้ยมันจ้าซะเหลือเกิน
ดูดิ
โอ้พระเจ้าช่วยกูโทษ มันจ้าซะเหลือเกิน
อันนี้คือในสวรรค์เหรอวะหรืออะไร
ไม่มันสวรรค์ไหนเนี่ย หรือว่าเป็นนี่วะหรือว่าเป็นความคิดของไอ้ซิซี่อ่ะ ก่อนที่ติดเชื้อมั้ง หรือไม่แน่ไม่แน่อาจจะรอดก็ได้จะไปรู้
รอดอ่ะ
มึงคิดว่านายเอกมึงคิดว่ารอดไหมล่ะนายเอกของเรื่องกันนะเว้ย
ขอให้มันรอดแล้วกันแต่จริงๆไม่น่ารอดหรอกมันปูมาไม่น่าให้รอด
เย็ดเย็ดเย็ดเอาอ่ะ
เพลงสุดจิตแหละ
ดู ครับดูคาเฟ่นี่สิ
แต่สุดท้ายมันก็ทรยศ
ทรยศ
พอดีอ่ะ
โอ้ยทรยศนี่คือแบบโคตรน่าเข้าหน้าโกรธอ่ะ
มันเหี้ยเกินอ่ะเพื่อน
เอาว่ะ อ้าวไอ้เหี้ยภาพลวงตาจริงด้วย มันคือภาพลวงตา เฮ้ยเฮ้ย ไม่นะ ทำอะไรอ่ะ
ไม่นะ
ดูสีหน้าดีไหม
นี่จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ชายสินะ
เบอร์ อ้าว What? What?